สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็อยู่กับช่อง APom channel เจอกันอีกแล้วนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกกับสินเชื่อที่เป็นบัตรกดเงินสดนะครับ จากธนาคาร TTB นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้ที่เพื่อนๆดูกันอยู่นะครับ แล้วให้เพื่อนๆไปสมัครตามกันได้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและวิธีเข้าไปลงทะเบียน สมัครใช้งาน โอเคครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะ แล้วก็ทำตามไปได้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆมาในหมวดหมู่คำว่าสินเชื่อตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอคำว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันจะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมา รีวิวเกี่ยวกับบัตรกดเงินสด ttb flash นี่นะฮะตัวนี้จะเป็นบัตรกดเงินสดที่พร้อมใช้ 24 ชั่วโมงเลย บัตรกดเงินสดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ TTB คือจุดเด่นนะครับ เบิกเงินสดได้ทันทีผ่านตู้ ATM กดได้ทุกธนาคารนะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมการกดเงินสดตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ชำระคืนขั้นต่ำเพียง 3% นะครับ ตรงนี้นะครับ เงินสดสั่งได้เนี่ย เขาจะบอกว่าโอนวงเงินจากบัญชี ด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษเลือกชำระขั้นต่ำเพียง 3% นะ ในส่วนตรงนี้ หัวข้อต่อไปของคือ เงินสดผ่อนชิวๆนะครับ โอนวงเงินจากบัตรเข้าบัญชีด้วยอัตราดอกเบี้ย เลือกชำระคืนเป็นรายงวดเท่ากันกำหนดระยะเวลาคืนได้ หรือจะแบบแบ่งจ่ายรายเดือนนะครับ บริการผ่อนสินค้าหรือบริการณร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ 0% ผ่อนนานสูงสุด 60 เดือน เลือกชำระเป็นรายงวดได้ ตรงนี้ดีว่ะผมชอบครับเพื่อนๆคือไอ้อะไรที่มันสามารถเอาบัตรไปรูดแล้วผ่อน 0% ได้นานๆเนี่ย คือข้อดีมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเอาเงินของเราเนี่ย ไปทิ้งไว้เรารูดแล้วผ่อน ดีฝ่าเราเอาเงินของเราไปจมไว้ที่ที่เดียวเวลาเราจะซื้อของเครื่องใช้ที่มีราคาค่อนข้างแบบหลักหมื่นอะไรเงี้ยเราก็แบบมัน 0% อะเนาะเราก็จ่ายแบบน้อยๆได้ไม่ต้องไปจ่ายเงินก้อนเราเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นหรือทำอะไรใช้จ่ายก่อนได้อันนี้เป็นข้อดีของผลิตภัณฑ์ของเขาเลยนะ ttb flash เนี่ยตรงเนี้ยหน้าตาบัตรกดเงินสดเป็นอย่างนี้ สิทธิพิเศษด้านอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีค่าธรรมเนียม เบิกเงินสดแลกเข้ารายปีนะ เบิกเงินหมื่นดอกเบี้ยวันละบาทกว่าๆโอ้ตรงนี้แจ๋วเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนรายละเอียดของผลิตภัณฑ์คุณสมบัติของผู้สมัครจะมีอะไรบ้างนะครับพนักงานประจำเนี่ยรายได้จะต้องอยู่ที่เดือนละ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับจะมีอายุระหว่าง 20-60 ปี พนักงานประจำเนี่ยจะต้องทำงาน ปัจจุบันเนี่ยทำงานไปแล้ว 4 เดือนขึ้นไปนะต้องตรวจสอบได้นะ ส่วนเจ้าของกิจการหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยรายได้ต่อเดือน 30,000 บาทขึ้นไปต้องตรวจสอบได้ด้วยนะ อายุระหว่าง 20-60 ปีอายุการทำงานหรือการดำเนินกิจการเนี่ย ดำเนินธุรกิจในไทยไม่น้อยกว่า 2 ปีนับจากวันที่จดทะเบียนพาณิชย์ ประมาณนี้ เอกสารเดี๋ยวเราดูเอกสารที่ใช้สมัคร เอกสารก็ประมาณนี้เลยนะครับ บัตรประชาชนสำเนาสลิปเงินเดือนต่างๆนานาตรงนี้ขอไม่พูดให้ฟังแล้วกันเพื่อนๆแคปรูปเอาแล้วกัน แคปรูปแล้วก็ไปเตรียมเอกสารที่มีตรงนี้นะ ไปเตรียมกันเอาเอง รายละเอียดผลิตภัณฑ์นี่ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้ การที่จะมาลงสมัครจะต้องมาลงชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ย แล้วก็ต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะว่าเป็นพนักงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัว ตรงนี้ก็กรอกใบสมัครนะ แล้วก็เลือกรายได้เลือกตรงนี้แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดสมัคร หลังจากนั้นเพื่อนๆก็รอเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อกลับไปนะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายๆประมาณนี้เลย แล้วก็ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆสามารถคลิกแล้วมันจะเข้ามาที่หน้านี้ได้เลย แต่อย่าเพิ่งสมัครนะเพื่อนๆเพื่อนๆอ่านรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดเจนนะ แล้วก็รายละเอียดผลิตภัณฑ์เนี่ยแนะนำให้อ่านด้วยนะ ก่อนที่จะสมัครโอเค ฝากไว้กันประมาณนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ